ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ ซื้อแบบไหนรวยกว่ากัน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ รวมถึงนะฮะถ้ามีเงินหลักพันจะซื้ออะไรบ้าง มาคุยกันครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สิ่งพันคนนะครับผมคิมฮะอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้มาคุยกันถึงเรื่องทองคำอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า กับ เก้าสิบเก้า นะครับหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันต่างกันอย่างไร ซื้อแบบไหนเนี่ยกำไรมากกว่ากันวันนี้คุยกับพี่ทีด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ จริงๆบอกเลยคิมง่ายสุดเก้าสิบหกจุดห้า
อ่า
จะเขียนว่า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละครับคิม
โอเค จบแล้วถูกไหมฮะ
ใช่
ไม่เอาสิฮะนะฮะต้องอย่างนี้ก่อนต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นต่างชาติ
<laughs> อ่า
อ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จะเห็นประจำนะครับแต่ไทยเราเนี่ยจะมีมาตรฐานของไทย
ใช่
เก้าสิบหกจุดห้า
อ่า
มันต่างกันอย่างไรบ้างครับพี่ที
จริงๆต้องบอกครับว่าทองบริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่สามารถขึ้นรูปได้ไงคิม
อืม
ก็เลยต้องใส่พวกแบบบางทีจะเป็นเงินหรือว่าทองแดงเนี่ยเข้าไปด้วย
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาจะใช้กันคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับ อ่านี่ขออนุญาตนะครับ ถ้าซูมมาเนี่ย อันนี้จะเขียนเลยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ เผื่อใครซื้อเนี่ย
อืม
ก็คือจะเป็นราคาที่ตลาดโลกใช้กันแปลว่าเฮ้ยคุณมีทอง
อ่า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยแล้วยิ่งมียี่ห้อเนี่ยนะครับว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ยคุณถือทองเนี่ยไปขายที่ไหนก็ได้ในโลก
อืม อ่า
แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นข้อยกเว้นประเทศไทยอาจจะเหมาะกับการทำจิวเวลรี่อาจจะเหมาะกับการทำเป็นสร้อยแหวน
อืม
มากกว่านะครับรวมไปถึงแบบโหนึกถึงสมัยโบราณอะคิมเป็นทองถักสวยๆอะ
อืม
ถ้าเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยจะอ่อนไปคิม
อ่า
ก็เลยไม่เป็นที่นิยมก็ต้องการให้มันมีแข็งนิดนึงเติมพวกโลหะที่เป็นเงินกับทองแดงเนี่ยเข้าไป
ครับ
ทำให้มีคุณสมบัติในการขึ้นรูปหรือว่าทำเป็นเครื่องประดับได้ง่ายกว่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าจริงๆก็ไม่เป็นที่นิยมแล้วกันในทั่วโลกถ้าจะเรียกได้ว่าเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ผิดนะ
อืม ใช่ครับก็คือถ้าเราเอา เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยไปขายต่างประเทศบอกเลยว่าโดนหักเยอะ
อ่าเพราะเผื่อเขาไม่รับซื้อด้วยคิม
เพราะผมผมผมก็เห็นบางคนหักแบบเป็นหลายหลายสิบเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแบบกำไรก็คือหายหมดเลยต้องขายที่ไทยเท่านั้นนะครับนั้นเนี่ยถ้าใครถ้าเลือกได้นะครับพูดตรงๆนะถ้าเลือกได้เนี่ยซื้อ
<laughs> ใช่ เออ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ได้ครอบคลุมทุกมิติอย่างเช่นประกันความเสี่ยงออกนอกประเทศยังมีทรัพย์สินขายได้สภาพคล่องราคาไม่ตกและเป็นสากลมากกว่าแนะนำแต่ว่ามันหาซื้อยากไง
ใช่ ใช่ หาซื้อยากเท่านั้นไม่พอคิมคือเวลาเราซื้อทองอ่ะคุณซื้อทองไปไง
ผมซื้อเยอะอยู่แล้วไง
อ่ะเต็มที่ก็สิบบาทห้าสิบบาทอ่ะถูกไหม
อ่าอ่าใช่
แต่คุณแบบเอ้ยบางทีห้าสิบบาทอุ้ยมีตังค์เหลืออีกหน่อยหกสิบบาท
อ่า
ถ้าคุณจะซื้อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับไม่มีนะครับเขามีไซส์เดียว
อ่า
ไซส์ละหนึ่งกิโลทั้งที่คุณเห็นเนี่ยครับหนึ่งกิโลประมาณ
ใช่
หกสิบห้าจุดหก บาททองคำ
ครับตีเป็นเงินไทยก็คือสองล้านบาทโดยประมาณ
แท่งนี้แหละครับ
สองล้านบาทนะฮะแท่งนี้สองล้านบาทเลยนะครับนั้นเนี่ย
เออสิบแท่งซื้อบ้านได้ใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยบ้านพี่แพงจังเลยนะมันก็สามแท่งก็ซื้อได้แล้วนะจริงๆ
<laughs> โอเค
นะครับดังนั้นคลิปนี้จะมาชวนคุยว่าโอเคนอกจากทองคำเก้าสิบเก้า เก้าสิบหกต่างกันยังไงผมจะให้ในมุมของคนออมเงินด้วย
อ่า
แบบว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยมีเงินหลักพันหลักหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นซื้ออะไรบ้างหลักล้านหลักแสนซื้ออะไรได้บ้างเราจะมาถ่ายเล่นๆกันได้ว่าตรงนี้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า อ่าแล้วราคาเท่าไหร่ดีกว่าจริงๆผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าสายที่จะลงทุนหรือเก็งกำไรทองคำจริงๆเนี่ยอ่าก็ผมแนะนำนะจะเป็นเหมือนกับถ้าเรากดใน เรื่องของแอปเทรดต่างๆเนี่ยก็แน่นอนแหละเป็นสกุลเงินดอลลาร์ดีกว่า
อืม
เพราะเราจะไม่ต้องมาปวดหัวว่าโอ้โหเดี๋ยวทองคำขึ้นมันจะมา quote กลับเป็นค่าเงินบาทนะครับบางทีเนี่ยถ้าค่าเงินบาทอ่อนปุ๊บทองคำเนี่ยขึ้นกลายเป็นราคาก็จะยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกแต่กลับกันบางทีราคาขึ้นค่าเงินบาทแข็งขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าทองคำไม่ไปไหน
ใช่ อ่า
เหมือนกับที่เราเห็นตอนนี้นะครับว่าโอ้โหราคาเนี่ยนิ่งเหลือเกินแต่ถ้าบางคนบอกโอ้โหฟิวเจอร์ไม่ถนัดไม่ชอบ
อืม อืม
ชอบเป็นทองคำแท่งเล่นเก็งกำไรทองคำแท่งซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำกันผมก็แนะนำเป็น
อ่า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มากกว่าเพราะว่าต้องบอกครับอย่างที่บอกแหละว่าพอเป็น เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยคิม
อืม
เราต้องอ้างอิงราคาของสมาคมค้าทองคำในประเทศไทย
ครับงั้นเอามาที่ตัวแรกก่อนเลยนี่ผมขอพูดถึงตัวแรกก่อน
อ่า อ่า
ถ้ามีเงินสักสองล้านนักลงทุนแต่วิธีบอกว่าจะลงทุนก้อนใหญ่ๆเก็งกำไรอยากมีของจับไม่ต้องไปไว้ใจใครมากนะนี่ครับถ้ามีเงินสองล้านบาทผมแนะนำแท่งนี้เลยนี่คือ
ใช่ ใช่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นทองคำเท่าไหร่ฮะหนึ่งกิโลก็เป็นเรทที่ท่านซื้อเก้าสิบเก้าเดี๋ยวก็จะมีเงี้ยเป็นไซส์นี่แหละนะนะครับ
หนึ่งกิโล ใช่ ครึ่งกิโลก็ไม่มีขายนะครับหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลเป็นแบบนี้
นะครับ โดยปกติแล้วนะครับทองคำหนึ่งกิโลเนี่ยนะฮะถ้าตีเป็นน้ำหนักเป็นบาทนะอยู่ที่
อ่า
หกสิบห้าจุดหก บาทนะครับกล่าวคือถ้าวันนี้เนี่ยนะฮะบาทละประมาณ สามหมื่น ต้นๆเนี่ยนะครับกิโลนึงก็จะตกประมาณสองล้านบาทนั่นเองนะครับ
ใช่
ดังนั้นนักลงทุนถ้าคุณซื้อเก็บนะแล้วก็มีเงินออมมาเยอะเนี่ยผมแนะนำอันนี้ครับเพราะว่าไม่เสียค่าบล็อกมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็เวลาซื้อขายเนี่ยไปต่างประเทศราคาก็ไม่ตกด้วยก็ สิบจุดเก้า นะครับ
ใช่แล้วถ้าไม่พอครับตัว เก้าสิบเก้า อย่างที่คิมบอกครับว่าอันนี้ต้องอ้างอิงราคาตลาดโลกไม่ใช่ราคาสมาคมนะ
อ่า
ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ยอมรับว่าบางทีราคาทองเนี่ยลงอย่างรวดเร็วหรือลงมากเกินไปเนี่ยราคาสมาคมเนี่ยก็จะไม่ได้กำหนดตายตัวตามราคาตลาดโลกเพราะว่าหน้าที่ของสมาคมเนี่ยก็คือจะพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพราคาทองคำในประเทศแต่กลับกันบางทีราคาทองคำขึ้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คืออาจจะขึ้นไม่ได้เต็มที่เพราะในการที่เราซื้อทองเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยจะอ้างอิงราคาตลาดโลกและค่าเงินบาทคูณเข้าไปเลยคิม
และนี่คือสองล้านต่อไปเฮ้ยหลอกงบล้านหนึ่งมันเยอะเยอะไปเอางี้อ่ะผมลองลงมาหลักประมาณสามแสนบาท พี่ทีว่าสามแสนบาทเนี่ยอันไหนได้บ้างอันไหนได้อ่ะ
เอ้ยสามแสนบาทก็สิบบาทง่ายๆเลยอ่าบาทสามหมื่นก็สิบบาท
สิบบาทอ่าสิบบาท ลองหาดูสิบบาทตรงไหนนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่านี่อันนี้นะฮะอ่าสิบบาทนี่เลยนะครับก็คือเป็นแท่งแค่นี้นะฮะราคาปัจจุบันนี้มันสามแสนสองเนาะสามแส่นสอง
ใช
สามแสนสามมันนะครับสิบบาทแค่นี้ไม่ดีนะผมขอถือสองอันจะได้ดูเหมือนเยอะขึ้นนะครับก็เหมือนช็อกโกแลตผมชอบพูดเสมอว่าอะไรผมซื้อของครั้งแรกอะเหมือนช็อกโกแลตเลยนะครับเป็น
ใช่ อ่า
เก้าสิบหกจุดห้า นะครับถ้าเป็นไซส์เล็กจะหา เก้าสิบเก้า ค่อนข้างยาก
ใช่
อาจจะเนื่องจากว่ามันได้มีไม่ได้มีซับคล่องคือคนไทยอ่ะชอบ เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ซื้อง่ายไข่ข้อมีความแข็งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ่า คุ้นชินละกัน
แต่ส่วนตัวผมจะบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ผมก็มันก็แข็งมาก
ใช่
นะฮะโดนหัวนี่คือแตกแน่นอนนะฮะนั้นมีเงินหลักแสนครับทองคำสิบบาทอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะฮะ
ใช่
ต่อไปครับวิธีหลักหมื่นล่ะ
อ่าแต่ต้องบอกกันครับว่าจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทองคำเนี่ย
เออ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยจะมีขายแต่ไซส์นี้นะจะไม่มีไซส์นี้แต่ YLG นะครับตอนนี้มีไซส์เล็กมาแล้วในรูปแบบของทองแท่งแล้วก็เหรียญ เก้า ก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่ด้วยนะครับคิมก็สามารถซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้แล้วอ่าถามว่าอ้าวแล้วราคาดูไหนดูผ่านแอปของ YLG ได้เลยครับ
อืม
ว่าราคาตอนนั้นอยู่เท่าไหร่
ใช่
เปลี่ยนแปลงทุกวินาทีใช้คำนี้เลย
ใช่ คือต้องบอกก่อนนี่สำหรับคนที่ลงทุนทองคำนะ ปกติเนี่ยด้วย เก้าสิบหกจุดห้า กับ เก้าสิบเก้า เนี่ยมันจะมีมาตรวัดไม่เหมือนกัน
ใช่
ปกติแล้วนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยเราก็จะคุ้นเคยเช่น หนึ่ง บาทห้าบาทสิบ
อ่าเป็นบาทใช
บาท
่
ห้าสิบ อ่า หนึ่งกิโลจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า เขาจะนับเป็นหน่วยกรัมกับกิโล
กรัม ใช่
เพราะเป็นสากลไง เพราะเอ้ยยูซื้อเงินซื้อทองคำสิบ บาทฝรั่งงง
อ่า
นะครับ สิบบาทคืออีหยังนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอ่ะเรามาลองดูอันที่เราพูดถึง สิบ บาทแล้ว ถ้าเป็นแนว เก้าสิบเก้า บ้างล่ะ ในหน่วยกรัมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นหลักแสนนะวิธีอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมราคา
อ่า
หนึ่งแสน กว่าบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับ นี่ ห้าสิบ กรัมข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะสวยเลยนะครับ ห้าสิบ กรัมนะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บาทครับ ก็ข้อดีคืออย่างที่บอกครับ เก้าสิบเก้า เนี่ยก็เป็น global นะครับ ก็คือติดไปตกกำลำบากต่างประเทศเอาไปขายได้เลยนะ
ใช่ <laughs>
เอานี่เรื่องจริงนะ บางครั้งเนี่ยเราคนซื้อนาฬิกาซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนเครื่องประกันว่าเราไปตกลำบากต่างประเทศ
ใช่
เราก็จะมีทรัพย์สินให้ขายซื้อตั๋วขึ้นเป็นกับทองคำก็เหมือนกัน เหมือนเราเฮ้ยซื้อซื้อประกันอะโดนขโมยอ่ะขอทองคำเก็บในกระเป๋าสักอันหนึ่ง
ใช่
แม้เกิดอะไรขึ้นโดนขโมยอะไรเอาทองคำไปที่จะขึ้นเป็นเงินได้เลยนะครับ อันนี้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ห้าสิบ กรัม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ ต่อไปครับถ้าเป็นหลักหมื่นบ้างล่ะ อ่า หลักหมื่นนี่ผมแนะนำตัวนี้เลยพี่ทีนี่นะตัวนี้นะครับ
อ่าโอ้ย
นี่ตัวนี้เนี่ยนะครับคือ ยี่สิบ กรัม
อันเล็กน่ารัก
ยี่สิบ กรัมนะครับนั่นอะไรก็เพราะว่าประมาณมานิ้วโป้งนิ้วหนึ่งนะฮะของผู้ชายนิ้วโป้งนิ้วหนึ่งเนี่ยก็จะนำปิดนี้ไว้พอดีนะครับ ยี่สิบ กรัมเนี่ยอยู่ที่มัน สี่หมื่น กว่าบาท
อืม
อ่านะอันนี้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
จริงๆหลายๆคนอาจจะถามนะครับว่าเอ้ยแล้วซื้อทองคำเป็นแท่งเป็นรูปอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างผมเชื่อนะครับถ้าภรรยาคุณบ่นเมื่อไหร่คุณมอบให้หนึ่งเหรียญครับภรรยาคุณจะหยุดบ่นทันทีครับลองลองไหมคุณคิมลองใช้ลองใช้ลองใช้แบบนี้ไหมครับ
เงียบเลย ผมขอเป็นเหรียญเล็กแล้วกันนะฮะเอ่อต่อไปเนี่ยเอาแบบเป็นตัวยิบย่อยหรือวิธีอากิเราพูดถึงหลักหมื่น
อ่า
บางคนเฮ้ยอยากจะหลักพันอะถ้าหลักพันนี่ข้อดีคือมันออมทุกๆเดือนได้ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
แค่มันเงินเดือนบางคนเงินหลักหลักหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยหลักพันบาทพันห้าร้อยบาทเนี่ยก็พอได้ เอาทีละตัวก่อนถ้าเป็น เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยนะครับ
อันนี้คือหลักพันแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย บาทครับอ่าเป็นทองการ์ด
สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
โกการ์ด
ก็คือตัว หนึ่ง กรัม
ใช่
นี่
ดูนะครับถ้าเราถามว่าเอ้ยเราจะดูได้ไงว่าอันนี้เป็น เก้าสิบหกจุดห้า หรือหรือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับทุกทุกทองเนี่ยจะมีเขียนเลยนะครับทุกชิ้นเนี่ยจะมีเขียนว่าจะเป็นทองประเภทไหน
อืม
จริงๆสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากๆเลยนะคิมผมรู้สึกว่าน้องๆหรือแม่บ้านหรือใครก็แล้วแต่อยากจะเริ่มลงทุนเริ่มออมเนี่ยเริ่มด้วยทองอ่ะผมว่าดี
หรือว่าในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นการ์ดอันหนึ่งนะ อันนี้เป็น เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับก็อยู่ที่หนึ่งกรัม
ประมาณ สามพัน อ่า ไม่เกินนี้
อ่าสามพัน บาทคือผมมองว่ามันเป็นเหมือนของสะสมวิธีมาครั้งมีชุดสวยๆอะวันนี้วันวันเกิดเราหรือว่าวันสำคัญครบรอบแฟนอะไรเงี้ยนะครับบางค่นครบรอบทุกๆหนึ่งเดือนก็จะเอาซื้อเนี้ยให้แก่กันก็ได้เนาะสวยด้วยนะครับแล้วก็มีความหมายบันทึกเอาไว้ด้วย
ใช่ใช่ อืม ใช อ่า แต่เอียไหม
ให้เอก็ได้
อ่าน่ารักด้วย
แจกลูกแจกหลานนะครับผมบอกเลยตรงนี้เนี่ยลูกหลานถ้าได้ทองเนี่ย happy นะ
ใช่
เออก็เป็นการสะสมได้นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น rate ราคาไหนผมว่าได้หมดเลยนะครับอยู่ที่จุดประสงค์ออมเงินรายเดือนถ้าหลักพันก็ตัวพวกนี้นะแล้วก็ไม่กลัวหายว่าเป็นการ์ดแหละ
อ่า อืม ใช่
เก็บใส่สำรับได้หมดเลย
สำหรับผมเนี่ยอาจจะ hardcore หน่อยนะผมรู้สึกว่าทองคำแบบเนี้ยอาชิ้นเล็กๆเนี่ยคือเรารู้สึกนะถ้าน้องๆคนไหนเพิ่งเริ่มเก็บเงินอย่างเงี้ยถูกไหมเฮ้ยสองพันกว่าเรารู้สึกเออเก็บเงินสักเดือนสองเดือนบางคนสามเดือนได้เนี่ยแล้วถ้าเป็นผมนะผม
อืม
hardcore ผมเนี่ยจะเก็บเฉพาะแบบทองเลยอะแล้วเอามาใส่ขวดโหลไว้
สวยนะ
อ่าอันนี้เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในที่จีนเขาเรียกว่าถั่วทอง
เออ เออ
น้องๆลองคิดดูนะวันหนึ่งแบบโหเราทำงานมาเนี่ยบางทีเรารู้สึกเนอะว่าสองสามพันมันไม่ค่อยมีค่ากินบุฟเฟ่ก็หมดแล้วอะ
อืม อืม
ถูกไหมแต่ถ้าทุกๆเดือนเนี่ยเราเก็บทองได้เนี่ย
อืม
ขึ้นเนี่ยเดือนละแท่งเดือนละแท่งเดือนละแท่งวันหนึ่งนะครับเราอาจจะเก็บทองนี้ได้สิบแท่งยี่สิบแท่งเราสามารถมาเปลี่ยนเป็นเหรียญขนาดใหญ่ขึ้นถูกไหมหรือต่อไปเนี่ยโอ้โหเราเก็บออมได้มากขึ้นซื้อทองได้มากขึ้นอาจจะกลายเป็นแท่งแบบนี้สักวันหนึ่งก็ได้สำหรับผมเนี่ยเรารู้สึกเลยนะว่าเออเฮ้ยมันมีความก้าวหน้าแล้วกันในการออมแล้วมันไม่เหมือนกับตัวเลขในบัญชีอะคิมมันไม่ค่อยอินอะ
อืม ใช่ใช่ อืม บางคนไม่ชอบตัวเลขไง
เออก็ตัวเลขในบัญชีมันก็กระดาษอะ
แต่จริงๆจริงทองมันแลกได้อย่างเช่นถ้าผมซื้อแบบว่าห้าบาทใช่ไหมฮะสองอันสิบบาทปุ๊บเอามารวมก็ได้ก็ขอห้าบาทสอง่อันไปแล้วขอสิบบาทมาก็จะใหญ่ขึ้นแล้วรู้สึกเฮ้ยเราเรามีการเติบโตขึ้นนะพอเราเก็บสิบบาทสองอันหรือสิบบาทห้าอันเนี่ยก็เอามาแลกเป็นห้าสิบอันหนึ่งก็ได้แล้วก็แลกเป็นกิโลเนี่ยมันก็ได้หมดเลยนะแล้วซึ่งรูปร่างเนี่ยก็มีหลายแบบเหรียญก็มีผมชอบแบบเหรียญมากนึกถึงสมัยโรมัน
ใช ใช่ อ่า
นะ เหรียญทอง สปาร์ตันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ผมเหมือนบิตคอยนะเนี่ย <laughs> อันนั้น digital gold อันนี้เจอ
เอาไม่โอ้โหข้อเลย
physical gold
นะครับข้อดีคือมันเอาไปตั้งโชว์ได้บางครั้งเนี่ยทองคำมันก็เหมือนของสะสมอะที่เอามาวางโชว์ก็สวยประดับก็สวยขึ้นรูปบางครั้งก็เป็นรูปที่มันสวยก็มีนะ
อ่า ใช่เครื่องประดับ
แล้วก็เวลาขายก็ได้ยังได้ราคานะครับและถึงก็ถืออยู่ก็ยังมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างดีนั่นคือเหมาะสมมากๆได้หลายมิติอย่างที่พี่เจบอกทำโหลอะแล้วผมไปบ้านเพื่อนแล้วผมเห็นโหลทองคำผมว่ามันเท่นะ
อ่า
ไม่รู้มันรู้มันเท่อะ
ต้องสนิทกันระดับหนึ่งเลยนะ
นะครับไม่งั้นเดี๋ยวกลัวโหลหายนะครับซึ่งคลิปนี้ก็มีวันเท่านี้ก็คือเล่าให้ฟังว่าไม่ควรจะเงินเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะออมเงินออมเป็นทองคำได้นะครับมีหลายขนาดทั้งหลักพันอ่าพันก็เป็นใบนี้นะครับหลักพันนะครับหลักหมื่นก็จะค่อยๆขึ้นลงมานะครับอย่างเช่นเป็นเหรียญอย่างเงี้ยผมชอบด้านนี้คือเหรียญเหรียญกระต่าย
<laughs> ใช่ ใช่ครับ อ่าลายน่ารักมากผมว่า
หลักหมื่น หมื่นห้าอันหนึ่งสลึงนะก็คือเป็นเก็บบางคนไม่เป็นทองไม่สร้อยแล้ว
ใช่เอาเราเก็บไว้ดูแบบเป็นความภูมิใจของเรา
เออก็คือสมัยก่อนอาจจะชอบเป็นสร้อยแต่เดี๋ยวนี้มันมีอย่างเงี้ยก็คือ หมื่นห้าพัน นะครับหลักพันก็เป็นเกณฑ์การ์ดแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นตัวหลักแสนนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ห้าสิบ กรัมนั่นเองนะอันนี้ก็สวยนะคุณเราเก็บเงินแสนมีเนี่ยเอาไว้นับเล่นเนี่ยนะผมว่าเพลินนะแล้วตอนคืนแบบไม่รู้ทำอะไรก็เปิดตู้เซฟมาแล้วก็นับกิ้งก้องมาทำกิ้งกิ้ง
เท่เลย
เอส เอ็ม อาร์ ก็ดูสวยดีนะครับแล้วถ้าเริ่มมีงบขึ้นมาหน่อยผมเริ่มตัวนี้เลยครับนี่ครับเป็นตัวทองคำสิบบาทนะครับอยู่ที่มัน สามแสน บาทนะอ่าจากเมื่อกี้ห้าสิบกรัมหนึ่งแสนนะอันนี้คือสิบบาทนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคนละความบริสุทธิ์กันอันนี้เก้าสิบหกจุดห้า
อ่า ใช่
ครับ
เท่านั้นไม่พอสังเกตดูนะครับ รูปแบบของ YLG ที่ทำนะครับ มีลายแตกต่างกันแล้วก็สวยด้วยนะครับเราสามารถเก็บเป็นของสะสมได้เลยนะสำหรับผมอะ
เช่นปีนี้ปีกระต่ายใช่ไหมอ่าปีนั้นปีมังก่รอะไรเงี้ยก็เก็บทุกๆปีเนี่ยก้อนใหญ่ก็ดูสวยดีนะครับ
ใช
แล้วสุดท้ายครับ ถ้าสำหรับคนที่สะสมมาเยอะแล้วนะครับ ผมนี่แนะนำตัวนี้เลยนะฮะหนึ่งกิโลนะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ราคาตอนนี้ประมาณนะสองล้านกว่าบาทนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อนี้เลย ก็ซื้อทีละเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็มารวมรวมรวมจนเป็นอันใหญ่ๆ แล้วก็เก็บเอาไว้หนุนหัว ผมรู้สึกว่าฟินจริงๆฟินจริงๆ อันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบพี่ด้วยนะครับที่มาคุยกัน แล้วก็
ยินดีครับ
อย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงทองคำนะ ก็ถึง YLG Bullion ได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.